ปยผมไปแล้วกระแปงเป้ยผมไปแล้วกระแปงมันคืออีอย่างเออตุ๊กตาเข้าใจบ่ตุ๊กตาเฮ็จังซ่นะเป้ยผมไปแล้วกระแปงเป้ยไปแล้วกระแปงแปงอยู่ซี่นะมันบ่แมนแนวเจ้าชีบบวบมันใจยงามนี้ไทยเอวี่จะต้องมันใจตัวตอนไทยแท้บ่ไดไม่มีเวลาจะซีไดนคัดเอาไมค์คัดเอาไมค์ซีไหนนี่คือซ้อมจริงจังกับเป้ยเนาอมืออย่าหลายพดเด้อเอาให้พอดีมีเสน่ห์ร้องย่างเบิ่งย่างก้าวยาวยาวให้ได้เบิว์ก อยูเซม้าฮอดอืออย่างนี้ประจวบบัดจ้ายย้อมยางยอยูเซม้าฮอดสิน่ะ No one can call ตุ๊กตากระโปยอมยางคือที่ไอ้บอกตุ๊กตายางธรรมดาธรรมดาคือไอ้บอกว่าให้เฮ็ดอย่างขนาตุ๊กตาก็โอเคกับก็ต้องฟังเอื้อยขนาเจ้าบอกเขาจะได้ตามใจตัวเองขนาเออกระทายเอง ไม่ใส่ส้อมอยู่นี่แหละจนได้ทำบ่ได้แล้วบ่ต้องหิงเข่าอังเจ้าพนักงานบ่เคยให้ขนาดนี้นะแบบมือนี้นะ